สวัสดีครับพี่น้องครับ มันนี้บ่าววีร์ Channel ครับ พาทีมงาน บริจาคเจ้าหน้าที่มารับเป็นพยาน พี่ พี่รับไปแล้วพี่ก็กินน้ำไหลด้วยครับเด้อ เออปันกันกิน
เอาเก็บมาเขาเจ็ดที่ได้ให้
ตอนนี้กำลัง ขนของไว้ให้ ศูนย์พักคอยอำเภอเขมราฐครับ ไปครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางคนละ มุ่งสู่วัดบุงขี้เหล็ก
ไปโรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลก่อนบ่ อ่าโอ้ เพิ่นสิพาเขาโรงพยาบาลเขมราฐมาแล้วครับ โรงพยาบาลเขมราฐครับพี่น้องครับ อ่าของทีมงาน นะครับ
ลงบันบุงหลาย
นี่ครับกำลัง เอาลงครับจากทีมงานวันนี้มารวมมาจากให้ศูนย์โควิด อยู่อำเภอเขมราฐ กับโรงพยาบาลครับ จุดต่อไปก็คือวัดบุงขี้เหล็ก นะครับกำลังบริจาค ของเจ้าหน้าที่รับมอบ ไปต่อครับพี่น้อง พุละวัดบุงขี้เหล็ก ศูนย์ซีไอตำบลนาแวง ฮอดนะครับ วัดบุงขี้เหล็ก ครับวันนี้ ผมบ่าววีจากช่องบ่าววี Channel ครับมารวมบริจาคกับทีมงานโยสอนฟาร์มกับน้องๆคู่มาบริจาคน้ำดื่มกับขนมหวานครับ ในศูนย์พักคอยวัดบุงขี้เหล็กครับผม
ค่ะสู้ๆค่ะ พวกเราสู้ๆค่ะ
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ค่ะขอบคุณ